สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เมียหลวงบุกทวงความยุติธรรมนะครับ ก็วันนี้จะมีผม เรียกตัวละครหลักแล้วกันนะครับว่าเมียหลวงกับคู่กรณีนะครับ วันนี้ก็ทางเมียหลวงก็ มาเล่าให้ฟังนะครับว่าโอเคไปพบผู้ชายคนนึงแล้วก็แบบ คบหาดูใจกันจนกระทั่งแบบว่ามีลูกด้วยกันแล้วก็แต่งงานจดทะเบียนอะไรว่ากันไปนะครับ แล้วก็ ในระหว่างนั้นก็จะมีเหมือนมันมีทางทางตัวผู้ชายนะครับ มีการทำธุรกิจสวนมะพร้าว แล้วก็มีการจัดงานปาร์ตี้จัดงานปีใหม่ก็จะมีการจ้างแบบเหมือนเด็ก เชียร์เบียร์หรือว่า น้องที่มา entertain ผมเรียกว่า เด็กเอ็นนะครับเด็ก entertain แล้วกันนะครับ ประมาณอันนี้อันนี้ไม่ได้แบบเหมือนดูถูกเรื่องอาชีพนะครับ อันนี้เป็นแบบเหมือนตัวอาชีพของทางคู่กรณีแล้วก็ หลังจากนั้นมันก็คือทางตัวภรรยาเนี่ยเหมือนกับ ลูกยังเล็กแล้วก็จะมีการเหมือนกับแตะมือกันว่าเออระหว่างที่เตรียมไปอาบน้ำก็จะแบบเรียกให้สามีมามาเฝ้าแทนแต่ปรากฏว่าวันนั้นน่ะ วันนี้มันมีปาร์ตี้ โทรเท่าไหร่ก็ไม่รับนะครับก็เลยแบบเอะใจเลยออกไปดูปรากฏว่า มีการดูกล้องวงจรปิดก็เห็นสามีตัวเองเนี่ยขึ้นรถไปกับตัว ตัวคู่กรณีนะครับเป็นระยะเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงจนตัวเองบุกต้องแบบออกจากบ้านไป แล้วก็ พอไปถึงก็เหมือนกับมันเป็นลานกว้างประมาณนี้นะครับก็เห็นฝ่ายชายลงมาแล้วก็ฝ่ายหญิงก็รีบขับรถออกไปอ่ะอันนี้คือจุดจุดเริ่มต้นนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการแบบ ทะเลาะอะไรกันมาเรื่อยๆนะครับเพราะทางฝ่ายชายขึ้นชื่อเรื่องของความเจ้าชู้นะครับ อ่ะหลังจากนั้นก็มีลูกคนที่สองแล้วก็ ความ ความใช้คำว่าจุด จุดที่แตกหักแล้วกันนะครับมันก็จะมีประมาณ เรื่องของการที่แบบฝ่ายชายบอกเนี่ยมีปัญหาทางธุรกิจแล้วก็ เอ่อ ให้มาหย่ากันก่อนเพราะเดี๋ยวเกิดมันมีหนี้สินจะได้ฝ่ายฝ่ายฝ่าย ภรรยาจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับฝ่ายหญิงก็ยอมไปเซ็นด้วยแต่ในในการที่ มันจะมีเรื่องระหว่างทางนะครับที่ที่ทำให้แบบว่า เอ่อ เป็นเหตุให้ฝ่ายหญิงต้องมาออกแล้วกันอ่ะแต่เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมไปเล่าต่ออีกทีคราวนี้ฝ่ายคู่กรณีก็โฟนอินเข้ามานะครับก็ฝ่ายนั้นก็จะบอกว่าไม่มีอะไรเคยรู้จักฝ่ายชายยอมรับว่ารู้จักฝ่ายชายและเคยใช้คำว่าเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็เลิกคบกันไปแล้วแล้วก็งานแล้วก็แต่ก็ยังรู้จักกันอยู่แล้วก็ไอ้ที่มางานก็มาจริงส่วนที่ไปที่บอกว่าไปขึ้นรถแล้วคุยกันเป็นครึ่งชั่วโมงคือในรถอ่ะ มีแฟนของฝ่ายหญิงอยู่แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรก็คือเหมือนกับแค่คุยเรื่องงานอะไรว่ากันไปนะครับแต่ว่าเหมือนกับพอเห็นตัวภรรยามาก็เดี๋ยวกลัวมีเรื่องก็เลยให้ไล่กลับ แล้วหลังจากนั้นก็มันก็จะมีเรื่องของการแบบ เอ่อติดต่อทำธุรกิจกันทางฝ่ายภรรยาก็จะบอกอ่ะเป็นเคสแรกแล้วกันนะเคสแรกเรื่องของที่ทางภรรยาเจอก็คือเรื่อง ไปเจอเอกสารเรื่องของตัวใช้คำว่ากู้ กู้เงินในการแบบเอ่อกู้ไฟแนนซ์เพื่อจะให้ซื้อรถนะครับ ซึ่งตอนแรกฝ่ายชายฝ่ายสามีจะไปบอกภรรยาว่าเนี่ยกู้ให้น้องที่รู้จักกันมี แฟนของน้องที่ทำงานที่รู้จักกันอะไรว่ากันไปนะครับแล้วก็ แต่พอปรากฏว่าฝ่ายภรรยาไปเช็คกลายเป็นว่าเป็นชื่อของตัวคู่กรณีซึ่งคู่กรณีก็เช็คก็ มาเคลียร์ว่าอ๋ออันเนี้ย เพราะว่าจะทำธุรกิจมะพร้าวด้วยกันแล้วก็เลยเหมือนกับทางฝ่ายชายบอกว่าต้องใช้รถก็เลยมีการช่วยแบบไปกู้รถให้นะครับประมาณนั้นต่อมา เรื่องเงิน สองแสน ที่มีการโอนกัน ตอนแรกทางชาวบ้านอย่างเราก็งงว่า สองแสน อะไรนะครับฝ่ายฝ่ายคู่กรณีก็บอกว่าอ๋อ สองแสน ที่ จ่ายไปเพราะว่าเหมือนกับ จะได้แบบใช้คำว่าเหมือนกับฝ่ายภรรยาติดใจว่ามีความสัมพันธ์ซึ่งจริงๆไม่มีแต่ก็คือเหมือนจ่ายเพื่อจะแบบให้จบๆแต่ทางฝ่ายภรรยาบอกไม่ใช่ ที่ที่ที่จ่ายเนี่ยเพราะว่าเขาไปเจอแชทที่มีการพาดพิงถึงลูกของตัวภรรยาคือเขามีลูกสองคนครับลูกเล็กสองคนแล้วเหมือนกับตัวฝ่ายชายบอกว่า เอ่อฝ่ายฝ่ายภรรยาติดต่อทางสามีไปบอกว่าเออเนี่ยพาลูกพาน้องไป ไปฉีดวัคซีนหน่อยและทางฝ่ายคู่กรณีมีการพิมพ์แชทมาบอกว่า เหมือนกับผมใช้คำว่าพูดจาไม่ดีกับตัวลูกของทางของตัวภรรยาแล้วกันนะครับก็เลยทำให้ฝ่ายภรรยากับญาติที่มานั่งรายการด้วยโมโห ก็เลย มีการใช้คำว่าให้โอนเงินมาให้เพื่อแบบไม่เอาเรื่องนะครับก็เป็นจำนวนเงิน สองแสน แล้วก็มีเขียนใต้สลิปว่ากรณีใดๆแต่ทางฝ่ายคู่กรณีก็จะบอกว่า โดนบังคับให้เขียนตามนั้นนะครับมันก็จะเป็นสองมุมส่วนเรื่องหย่านะครับฝ่ายภรรยาก็เจ็บใจว่าเพราะว่าเหมือนไปเห็นแชทที่ ทางสามีส่งให้ทางคู่กรณีนะครับทางคู่กรณีก็บอกว่า ก็แค่รับทราบเฉยๆมันคือจริงๆมันก็เหมือนกับพูดข้อมูลไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทางทั้งทางฝ่ายญาติที่มาด้วยก็อยู่ทางฝ่ายภรรยานะครับ แล้วก็ มันก็จะมีคำถามว่าแล้วมาออกรายการนี้ต้องการอะไรจะกลับไปดีกันเหรอหรือจะฟ้องหย่าหรือจะอะไรนะครับประมาณนั้นแต่เจ้าตัวบอกว่าที่มาออกในวันนี้เพราะว่าเหมือนตัวคู่กรณีเนี้ยจะมีการไปประกวดนางงาม แล้ว รู้สึกว่านางงามอ่ะมันต้องมีประวัติที่ดี ก็เลยแบบอยากออกมาให้ใช้คำว่า ใช้คำว่าไม่อยากให้นางงาม มีประวัติไม่อยากให้คนแบบนี้เข้าการประกวดนางงามนะครับประมาณนั้นนี่คือนี่คือมุมมองของทางแบบ สิ่งที่ทางตัวภรรยาต้องการนะครับแต่ก็ถ้าลองไปอ่านคอมเมนต์นะครับมาผมว่า คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ เหมือนกับ เป็นการฟาดฟันเชือดเฉือนกันระหว่างผู้หญิงสองฝ่ายแต่ทำไมไม่ด่าฝ่ายชายที่ทำผิดอะไรเงี้ยนะครับก็แบบโทษทุกอย่างยกเว้นยกเว้นผัวตัวเองอะไรเงี้ยนะครับก็ ก็พูดยากนะครับก็เป็นเทปที่แบบอืม ใช้คำว่า ข้อมูลก็ ต้องใช้คำว่าไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับว่าว่าจะเชื่อฝ่ายไหนแต่ผมว่าแต่ละคนก็มีทีมของตัวเองแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีทีมตรงกลางที่บอกว่า <laughs> ตัวปัญหาคือตัวผู้ชายนะครับของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ